โยมยึดมั่นมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากพระศาสดาบอกไม่มีสิ่งใดๆในโลกนี้ที่เมื่อเราเข้าไปยึดถืออยู่จะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ไม่มีทางเลยเป็นโทษหมดหน้าที่เราเนี่ยฝึกปล่อยวางยึดอะไรเป็นทุกข์ทั้งนั้นทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะสิ่งนั้นจะมีการแปรปรวนไปจากเดิมเรายึดคนนี้เวลาผ่านไปคนนี้จะเปลี่ยนเราจะทุกข์เพราะคนคนนี้เรายึดสิ่งสิ่งของนี้เวลายึดเนี่ยยึดรสอร่อยของมันนะยึดตอนมันสวยมันงามมันมีคุณประโยชน์แต่พอสิ่งสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนเพราะความเป็นอนิจจังของโลกความทุกข์จะเกิดขึ้นยิ่งยึดมากยิ่งทุกข์มากใช่ไหมดังนั้นถ้าสิ่งสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนแล้วเราไม่ได้ยึดมากเราก็ปล่อยไป ความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นลูกเราเรารักถ้าลูกต้องเจ็บต้องป่วยต้องตายเกิดการแปรเปลี่ยนของลูกเราถ้าเรายึดลูกมากเราก็ทุกข์แต่ถามว่าเวลาเราไม่ยึดลูกคือทอดทิ้งเลยใช่ไหมช่างหัวมันเลยหรือเปล่าเราก็คือทำหน้าที่อย่างถูกต้อง ทำการเลี้ยงดูบอกสอนศิลปะวิทยาอะไรต่างๆที่พระเจ้าตรัสไว้หน้าที่ของมารดาบิดาที่จะดูแลบุตรเราก็ทำหน้าที่แต่ทำแล้วเนี่ยไม่ไปยึดว่านี่ของฉันนี่ลูกฉันอย่างเงี้ยทำหน้าที่อย่างถูกต้องแค่นั้นโยมใช้รถใช้สิ่งของใช้แก้วน้ำใช้อะไรโยมกินข้าวล้างจานกันไหมล้างผมปล่อยวางไม่ล้างอาจารย์เดี๋ยวจะยึดติดจานกินแล้วก็ทิ้งมันไปโยมมากินอีกรอบก็เน่าพอเห็นโยมล้างจานโอ้ยยึดติดยึดติดแหมเช็ดอย่างดีเช่นนะล้างให้สะอาดเช่นนะนะทำทำไมเนี่ยบางทีคนเราแยกเรื่องหน้าที่กับความยึดไม่ออกนะพอเห็นทำอะไรกับอันนี้ดีอ๋อยึดนะเห็นทำสมาธิมากเนี่ยระวังเนี่ยจะติดสมาธินะแน่ๆไปละสมาธิต้องทำมากเจริญมากการติดไม่ติดนั้นมีเครื่องวัดอะไรเพลินต่ออัสสาทะรสอร่อยของสมาธิไหมหรือว่าขณะที่ทำสมาธิเนี่ยเฝ้าดูเห็นการเกิดดับอยู่ก็ไม่ชื่อว่าติดแม้จะทำนานก็ตามใช่ไหมนี่เครื่องวัดต้องของพระศาสดานั้นเวลาเราใช้คำสอนของปุถุชนเครื่องวัดของปุถุชนเนี่ยมันงงไปหมดผิดแล้วเราก็สับสนตัวเองเลยกลายเป็นว่าถ้าจะไม่ยึดติดสมาธิต้องไม่ทำก็เลยไม่ต้องได้อะไรเลยเนี่ยมันสับสนกันอยู่อย่างเงี้ยเพราะไม่ใช้คำสอนของตถาคตเรื่องมันแค่นั้นเอง